เลย
มันดูไม่น่ากินยังไงไม่รู้
คือเล็กเติมผักไปแล้ว แล้วอัดวิดีโอทีหลัง อันนี้เล็กมากินอยู่ เป็นร้านแถว เอ่อท่าหิน เป็นโลตรงนี้มันเป็นโรงหนังเก่าอะนะครับ นี่ประตูโรงหนังตึ๊บ นะครับ ก็มันจะร้านจะขายขนมหวานหรือน้ำหวานแล้วก็จะมี อ่า ร้านนี้ก็มีชื่ออยู่ขายเนี่ยครับเขาเรียก มีเหลือง ก็จะมีเครื่องปรุงแล้วแต่ชอบมีผักเครื่องเคียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กพริก ตึ๊กผักดอง นะครับก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นน่าจะเป็นหมูทำเอง มีไก่ มีข้อไก่ เป็นก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองข้อไก่ นะครับ ที่ผมชอบคือช้อน เห็นตั้งแต่แรกแล้วนี่คือประทับใจมากช้อน เหมือนกับสังกะสีหรือดีบุกอะไรสักอย่างหนึ่ง ครับเส้นก็แบนๆคล้ายๆเส้นข้าวซอยเลย อืม ลองชิมดูแล้ว แล้วแต่ชอบแล้วแต่ปรุงแต่เล็กไม่ปรุง เค็มแล้ว นะครับ ผ่านมาผ่านไปก็แวะมาได้ถ้าสมมุติว่า เราก็เราข้ามเส้น น้ำเซนะครับสะพานข้ามน้ำเซเส้นเก่า แต่ตอนนี้ นึกมานี่เส้นสะพานเก่าเขาปิดปรับปรุงทำสะพานใหม่ แล้วก็ต้องมาข้ามเส้นข้าง สะพานตรงถนนเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ข้าง โรงแรมพาเลทนะครับ แต่ถ้ามาเส้นเก่าก็ ข้ามสะข้ามสะพานเดิมข้างข้างวัดหลวงจำได้อยู่ นะครับเดี๋ยวถ้าอีกไม่กี่ปีก็ทำเสร็จแล้วก็เส้นนี้มันจะตรงจาก สะพานเก่าเลยเป็นสะพาน ทำสะพานใหม่อยู่นะก็จะตรงผ่านเส้นนี้เลยข้างหน้านี้เลยครับปึ๊บตรงไปก็จะไปออกนู่นนะครับ สนามบินปัก สนามบินปากเซนู่นนะครับเส้นนี้เลย นะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาชิม ได้ร้านนี้ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์กับเจ้าของร้าน <laughs> แต่โฆษณาให้เขาเสร็จ นะครับขอบคุณมากแล้วเราแล้วมาชิมดู